Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ @Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ตอนที่280ถ้านายไม่ชอบฉันแล้วหลูจื้อออกแรงกอดชุยหังไว้แน่นราวกับว่าจะขยี้ให้เขาเข้ามาอยู่ในร่างกายของตนยังไงอย่างนั้น ชุยหังมีความรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกและคอของเขาก็แห้งเล็กน้อยด้วย โอเคฉันสัญญากับนายหลูจื้อที่เป็นแบบนี้จะให้เขาตัดสินใจจากไปอีกครั้งลงคอได้ยังไง เดิมทีก็เป็นตนที่ดึงเขาเข้ามาในแวดวงนี้ถ้าหากตัดสินใจยอมแพ้แล้วทิ้งเขาเอาไว้ที่นี่มันก็เหมือนการเอาเด็กคนหนึ่งไปทิ้งไว้ในสถานที่แปลกหน้าแปลกตามันจะต้องน่ากลัวมากอย่างแน่นอน ความกลัวประเภทนี้จะไม่มีทางที่จะหายไปตามกาลเวลาและอาจติดตามเขาไปชั่วชีวิต วันนี้รีบนอนเร็วหน่อยเถอะเมื่อวานที่ทรมานนายมากขนาดนั้นก็เป็นเพราะว่าโกรธมากจริงๆฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้านายถูกใครสักคนควบคุมตัวจริงๆฉันควรจะเอาตัวนายออกมายังไงฉันได้ยินมาว่าคนที่นั่นล้างสมองกันเก่งมากเลยกลัวว่านายจะไม่ยอมกลับมากับฉันหลูจื้อพูด ชุยหังก็เพิ่งจะรู้ว่าความสับสนวุ่นวายของหลูจื้อในตอนนั้นตนไม่มีทางเข้าใจมันได้เลย เป็นเหมือนกับพ่อแม่ที่เพิ่งจะตามหาลูกที่หายสาบสูญไปจนเจอแต่เพราะระยะเวลามันผ่านมานานมากแล้วจึงกังวลว่าลูกจะจำหน้าตัวเองไม่ได้แล้ว2 วันมานี้นายเหนื่อยแย่เลยใช่ไหมชุยหังกล่าวหลูจื้อตอบว่าขอเพียงแค่นายกลับมาสิ่งเหล่านั้นต่างก็ไม่สำคัญฉันรู้ว่าช่วงที่ผ่านมาความกดดันของนายไม่ได้น้อยไปกว่าฉันเลยถ้าฉันเห็นผู้ชายคนอื่นปรากฏอยู่ในโมเมนต์วีแชทของนายฉันก็ต้องไม่สบายใจแน่ ยิ่งไปกว่านั้นคือมันปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ด้วยแล้วยังมีเรื่องบนเวยป๋ออีกฉันไม่รู้อะไรเลยสักนิดทำให้นายต้องเผชิญหน้ากับอะไรมากมายขนาดนี้ด้วยตัวเองตอนนั้นขนาดความคิดที่อยากจะตายนายก็คงจะมีใช่ไหม ชุยหังกลั้นเอาไว้ไม่ให้ร้องไห้เขาไม่อยากให้หลู่จื้อเห็นด้านที่ตนอ่อนแอจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ถ้าหากตนเจ็บปวดทรมานหลู่จื้อก็คงจะรู้สึกอึดอัดมากเช่นกัน พรุ่งนี้หลังจากจองบ้านเสร็จพวกเราก็จะมีบ้านแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะแค่เช่าก็ตาม ชุยหังไม่ปล่อยให้หลู่จื้อพูดจนจบเขาก็พูดขึ้นมาว่าเช่าแล้วมันยังไงล่ะฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าขอเพียงเป็นที่ที่มีนายอยู่มันก็คือบ้านที่ฉันต้องการ ไม่ต้องกังวลถ้าฉันมีเวลาจะมาอยู่กับนายทันทีเลยหลู่จื้อว่า ชุยหังก็พูดต่อว่ายังไงถ้านายไม่กลัวว่าฉันจะทำอาหารไม่อร่อยฉันก็จะทำให้นายกิน มีความสามารถก็เลี้ยงฉันให้อ้วนเลยหลู่จื้อว่า อ้วนแล้วจะฝึกฝนยังไงล่ะ ชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อยิ้มอย่างมีเลศในแล้วพูดว่าไม่เป็นไรในเมื่อนายสามารถขุนฉันให้อ้วนได้มันก็ย่อมสามารถทำให้ฉันออกกำลังกายลดน้ำหนักได้ด้วย ตอนนั้นชุยหังก็คิดไปประเด็นอื่นแล้วพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าอ้วนเลย งั้นจะปล่อยให้ฉันหิวหลูจื้อถาม ไม่มีทางอยู่แล้วยังไงก็ทำให้นายกินอิ่มแน่ หลูจื้อเขี่ยจมูกของชุยหังเบาๆแล้วพูดว่าฉันได้ยินมาว่าผู้ชายมักจะอ้วนหลังจากที่พวกเขาแต่งงานคนที่เกษียณราชการทหารก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะอ้วนง่ายขึ้นไปอีกฉันว่าฉันคงจะวิ่งไม่ไหวแล้วถึงตอนนั้นถ้าฉันอ้วนไล่ตามนายไม่ทันแล้วนายคงจะไม่ทิ้งฉันโดยที่ไม่สนใจหรอกใช่ไหม ชุยหังพูดตรงๆว่าไม่มีทางอ้วนแล้วฉันก็ชอบ ไม่เป็นไรเมื่อถึงตอนที่นายไม่ชอบฉันแล้วนายบอกฉันตรงๆก็พอแล้วหลูจื้อพูด ไม่ได้นายสบายใจเถอะฉันไม่มีความกล้าขนาดนั้นชุยหังรีบพูดอย่างรวดเร็วหลูจื้อทำให้เขาจะร้องไห้ออกมาแล้วอีกเดี๋ยวจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวแล้ว ฉันแค่สมมุตินายไม่เข้าใจหรอหลูจื้อพูดกำชับ ชุยหังเอียงหัวขึ้นก่อนจะถามว่าแล้วไงล่ะหลูจื้อโน้มลงไปแนบข้างหูเขาแล้วพูดว่าฉันก็จะหักขานายซะ จากนั้นทุกวันฉันก็จะเข็นรถเข็นให้นายนั่งพานายไปดูดวงดาวดูพระจันทร์พอเจอเนินเขาชันชันฉันก็จะผลักนายลงไปชิ่วไปเลย ตอนที่281บ้านหลังเล็กๆเส้นสีดำปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชุยหางพร้อมพูดว่าขนาดนี้เลย ยังจะฆ่าฉันด้วย ไม่แค่ทำให้นายเหมือนตายทั้งเป็นหลูจื้อพูด ชุยหางรีบพูดขึ้นว่าพูดซะน่ากลัวขนาดนี้แถมวิธีการของนายไม่ซื่อตรงเลยสักนิดต้องไม่ใช่คนจากกองทัพสอนนายแน่ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบางอย่างก็จำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยปราศจากอาจารย์หลูจื้อพูดอย่างภาคภูมิใจ ชุยหังคิดในใจว่าต่อไปคงจะทำให้หลูจื้อขุ่นเคืองไม่ได้แล้วจริงๆ ไม่อย่างนั้นจะเกิดเรื่องขึ้นได้ง่ายๆทว่าในตอนกลางคืนหลูจื้อก็ซื่อสัตย์อย่างที่บอกจริงๆเขาแค่นอนกอดให้ชุยหังนอนหลับเท่านั้น ต่อมาชุยหังเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นมาเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้ใจแข็งพอที่จะเอามือของหลูจื้อออก ตอนนี้หลูจื้อกำลังอยู่ในห้วงอารมณ์แบบสิ่งที่สูญเสียไปคืนกลับมาแล้วตนไม่ใช่ซะที่ไหนล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นหลูจื้อตื่นแต่เช้ามากหลังจากจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วเขาก็พาชุยหังไปทานอาหารเช้า จากนั้นก็ลากเขาไปดูบ้าน หลังจากที่ดูมา 3-4 หลังแล้วสุดท้ายพวกเขาก็เลือกบ้านที่ค่อนข้างเงียบสงบและบุคคลที่อยู่ละแวกใกล้ๆดูเหมือนจะไม่ซับซ้อนวุ่นวาย อันที่จริงชุยหังอยากจะเลือกหลังที่ราคาถูกที่สุดหลังนั้นแต่ว่าด้านในไม่มีอะไรเลยแถมยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำอาหารด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นเช่ามาก็คงจะไม่มีความหมายอะไร ถ้าจะออกไปกินข้าวข้างนอกก็เป็นค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นคงจะไม่มีทางช่วยประหยัดเงินได้แน่นอน หลังจากพวกเขาทำการจองห้องแล้วก็ทำการจ่ายเงินมัดจำและค่าเช่าห้อง แล้วก็ออกไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันจำพวกหม้อ ชามทัพพีจานต่างๆ ชุยหังมองไปที่หลูจื้อที่กำลังวุ่นวายอยู่ รู้สึกว่าด้านหลังของเขามันดูกว้างขวางโอบอ้อมอารีมากจริงๆ สามารถที่จะยืนหยัดประคองสิ่งต่างๆได้มากมาย ทำความสะอาดบ้านสักหน่อยเถอะซื้อชุดเครื่องนอนมากขึ้นอีกสักชุดจะดีที่สุดเก็บเอาไว้เผื่อเปลี่ยนซัก หลูจื้อกล่าว ขอเพียงหลูจื้อพูดชุยหังก็ไม่มีความคิดเห็นอะไรทั้งนั้น เขาเหมือนกำลังใช้ชีวิตเป็นคนโง่เง่าคนหนึ่งที่ฟังแต่การจัดเตรียมของหลูจื้อ จากนั้นตนสามารถทำอะไรได้ก็ช่วยทำเล็กๆน้อยๆ ส่วนที่ทำไม่ได้ก็แค่มองดูเท่านั้น แม้ว่าเขาจะมาจากชนบทแต่ว่าตอนอยู่ที่บ้านเขาเหมือนแทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลย เขาถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าต้องสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เรื่องที่บ้านไม่ต้องให้เขามาคิดมาสนใจ แต่พอสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ตอนนี้กลับพักการเรียนไปเสียแล้ว เขาไม่กล้าแม้แต่จะติดต่อกับครอบครัวและบอกข่าวเรื่องนี้กับพวกเขา ต่อไปในอนาคตตนจะต้องเรียนจบช้าแน่นอน อันที่จริงมันเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ต้องรู้ เวลาช่วงนี้เขาจะคิดหาข้ออ้างสักอย่างแล้วค่อยๆบอกกับครอบครัว เมื่อพวกเขาเช่าบ้านแล้วทำการตกแต่งใหม่หมดแบบนี้ ชุยหังถึงรู้สึกว่าที่นี่มันอบอุ่นมากจริงๆ ต่อไปในอนาคตในที่สุดตนก็มีสถานที่ที่นับว่าเป็นที่ของตัวเองแล้ว ซ่งไข่โทรเข้ามากลางคันเพื่อถามพวกเขาว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาเลือกที่ไหน หลังจากรู้ว่าพวกเขาเลือกบ้านหลังที่ค่อนข้างเงียบสงบหลังนี้ เขาก็พูดว่าอันที่จริงที่นี่นอกจากจะแพงไปหน่อยแต่อย่างอื่นดีหมดเลย อย่างน้อยที่นี่ก็มีทุกอย่างทำอะไรหรือไปที่ไหนต่างก็สะดวกสบายมาก หลูจื้อนอนอยู่บนเตียงนอนที่เพิ่งปูใหม่เพราะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ข้าวของตั้งมากมายขนาดนั้นจากชั้นบนพลิกไปชั้นล่างแล้วยังจะทำความสะอาดบ้านถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเขามีความสุขมากเช่นเดียวกับการตกแต่งบ้านหลังใหม่ในที่สุดพวกเขาก็มีโลกใบเล็กๆเป็นของตัวเองแล้ว มานี่มานอนกับฉัน หลูจื้อพูด ชุยหังล้างมือที่สกปรกจากการเพิ่งขนย้ายข้าวของ ก่อนจะเดินเข้าไปนอนลงข้างๆหลูจื้อ ทั้งสองนอนมองเพดานด้วยกันจากนั้นก็ใฝ่ฝันจินตนาการถึงอนาคต นายเหนื่อยไหม ชุยหังถาม หลูจื้อพูดขึ้นว่าเหนื่อยแต่มีความสุข นายล่ะ ชุยหังพูดว่าฉันก็มีความสุขเหมือนกันแล้วฉันก็ไม่เหนื่อยเลยงานทั้งหมดเอาให้นายทำจนหมดฉันยังจะกล้าบอกว่าเหนื่อยได้ยังไง ตอนที่282เหมือนแต่งงานใหม่ กลับไป วันหยุดของนายสั้นขนาดนี้เลยหรอ ชุยหังถาม หลูจื้อพูดว่า ไม่งั้นนายคิดว่าไงนายคิดว่าที่กองทัพของพวกเราว่างกันมากหรอ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแค่รู้สึกกระทันหันเกินไปเพิ่งจะย้ายบ้านใหม่นายยังไม่เคยนอนเลยด้วยซ้ำก็ต้องไปแล้ว ชุยหังไม่สามารถพูดต่อได้แล้ว รู้สึกเหมือนเป็นวันแรกของการแต่งงานใหม่แล้วทั้งสองคนยังไม่ทันได้เข้าหอเจ้าบ่าวก็ออกไปทำงานเสียแล้วยังไงอย่างนั้น หลูจื้อเอียงศีรษะหันไปมองเขาและพูดว่าทำไมหรอไม่ชิน ไม่ใช่ไม่ชินแค่รู้สึกว่ามันแปลกไปหน่อย ชุยหังพูด หลูจื้ออยกมือขึ้นลูบใบหน้าของชุยหังเบาๆแล้วพูดว่างานของฉันแต่ไหนแต่ไรก็ไม่มีทางที่จะอยู่ข้างนอกตลอดเวลาได้อยู่แล้วขนาดบ้านฉันยังไม่สามารถกลับไปบ่อยๆได้เลยเรื่องนี้นายต้องเข้าใจมันนะ ฉันเข้าใจแต่แค่รู้สึกว่าเพิ่งย้ายบ้านใหม่วันแรกนายก็กลับไปซะแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ หลูจื้อยิ้มแล้วพูดว่างั้นพรุ่งนี้เช้าค่อยไป ชุยหังครุ่นคิดสักพักแล้วพูดว่าไม่ต้องหรอกยังไงซะฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้วนายก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กลับมาแล้ว อีกอย่างทุกวันก็ยังสามารถติดต่อกับฉันได้ตลอดด้วยถ้ากลับไปช้าแล้วถูกคนจับจุดอ่อนไว้เล่นงานอะไรทำนองนั้นขึ้นมาก็แย่เลย นายคิดว่าที่กองทัพเหมือนเล่นสงครามราชวังหรือไงยังมีจับจุดอ่อนไว้เล่นงานด้วยหลูจื้อรู้สึกว่าน่าขำชุยหังพูดขึ้นไม่ได้หมายความแบบนั้นพวกนายควบคุมเข้มงวดมากขนาดนั้นแล้วยังมีระเบียบวินัยอีกต่างๆมากมาย นายเป็นผู้นำละเมิดวินัยคงไม่ดีเท่าไหร่ไหม ใครบอกว่าฉันละเมิดวินัยหลูจื้อถาม ชุยหังผงะไปและถามว่าเมื่อกี้นายบอกเองไม่ใช่หรอว่าคืนนี้ต้องกลับไปแล้วถ้ากลับไปพรุ่งนี้เช้ามันก็เกินเวลาแล้วไม่ใช่หรอ หลูจื้อบีบคางของเขาแล้วพูดว่าไม่ใช่ฉันกลับไปรายงานตัวพรุ่งนี้เช้าก็เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเมื่อกี้นายจงใจแกล้งฉันหรอชุยหังถาม หลูจื้อเผยให้เห็นฟันขาวสะอาดพลางพูดว่าใช่ไงแค่จงใจแกล้งนายเฉยๆชุยหังกัดเข้าที่ใบหูของหลูจื้อหนึ่งทีแต่ว่าไม่ได้ลงแรงอะไร ยั่วใช่ไหมดูเหมือนนายจะไม่เหนื่อยจริงๆสินะหลูจื้อพูดก่อนจะพลิกตัวขึ้น คิดเสียว่าเตียงนี้เป็นเตียงแต่งงานของพวกเขาก็แล้วกัน กว่าชุยหังจะตระหนักได้ว่าตนกำลังจะมีปัญหาคิดอยากจะหนีมันก็สายเกินไปเสียแล้ว หลังจากถูกกินเรียบจนสะอาดหมดจนไปอีกครั้งชุยหังก็ไม่อยากขยับตัวแล้วหลูจื้อโอบเขาไว้ในอ้อมแขนพลางพูดว่าตอนเย็นให้ฉันทำผักหอมดอกหนึ่งให้นายสักหน่อยไหม เอามาทำไม ชุยหังถาม หลูจื้อตบแก้มของชุยหังเบาๆและถามว่าผักหอมดอกใช้ทำอะไรนายอย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ ชุยหังหน้าแดงและไม่ได้รับคำตอบ พวกเขานอนอยู่แบบนั้นต่างไม่อยากขยับเขยื้อน การวิ่งเต้นบากบั่นตลอด2 วันนี้มันเหนื่อยมากจริงๆ อย่างไรก็ตามถึงเวลาทำอาหารเย็นแล้ว ชุยหังลุกขึ้นแล้วไปทำอาหารให้หลูจื้ออย่างตั้งใจแบบสุดๆ แม้ว่ารสชาติของการทำอาหารด้วยตัวเองจะไม่กล้าสรรเสริญเยินยอ แต่มันก็สามารถกินได้ นี่เป็นครั้งแรกที่หลูจื้อได้กินของที่ชุยหังทำขึ้นเองพร้อมกับชื่นชมไม่ขาดปาก ถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่ให้กำลังใจอยู่ด้วย แต่เมื่อได้เห็นหลูจื้อกินของที่ชุยหังทำให้จนหมดเกลี้ยงแบบนี้ ชุยหังก็รู้สึกมีความสุขและพึงพอใจอย่างมาก ตกกลางคืนหลูจื้อก็อยากได้ชุยหังอีกรอบ ชุยหังรู้สึกว่าเหมือนเป็นเจ้าสาวที่เพิ่งเข้าห้องหอจริงๆ มีความรู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์ เช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่ชุยหังตื่นขึ้นมาก็พบว่าหลูจื้อไม่ได้อยู่ข้างกายของเขาแล้ว เขานึกว่าหลูจื้อไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าไฟในห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดสว่าง จากนั้นเขาจึงส่งข้อความวีแชทไปหาหลูจื้อว่านายไปไหนแล้ว หลูจื้อตอบกลับเขาอย่างรวดเร็ว อาหารเช้าอยู่บนโต๊ะฉันจะกลับไปรายงานตัวที่กองทัพก่อน ถ้านายยังรู้สึกง่วงนอนอยู่ก็นอนต่ออีกสักหน่อยนะ รักนาย ตอนที่283ด่ากลับไป ชุยหังรู้สึกตื้นตันใจมากจึงตอบกลับไปว่า ฉันก็รักนายขากลับไประวังหน่อยนะ หลูจื้อไม่ตอบกลับอีกเลย ไม่รู้ว่าเขากำลังอยู่ระหว่างเดินทางหรือว่าไปถึงกองทัพกำลังทำเรื่องรายงานตัวแล้ว อย่างไรเสียเรื่องภายในพวกนี้เขาก็ไม่เข้าใจ เมื่อไม่มีหลูจื้ออยู่ข้างๆเขาก็ไม่อยากจะนอนหลับต่อแล้วหลังจากจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ลุกขึ้นทันที เมื่อมองความระเกะระกะยุ่งเหยิงที่ทิ้งไว้ตอนพวกเขานอนหลับก็นึกถึงเมื่อวานที่เหมือนเป็นการเข้าหอที่บ้าคลั่ง ชุยหังจับผ้าห่มพับขึ้นมาจากนั้นวางไว้อย่างระมัดระวัง หลังจากล้างหน้าล้างตาแล้วเขาก็เดินมานั่งที่โต๊ะกินอาหารเช้าที่หลูจื้อซื้อกลับมาให้เขาก่อนที่เขาจะออกไป นานมากแล้วที่ไม่มีใครดูแลเขาแบบนี้ เขารู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเขากำลังฝันอยู่ด้วยซ้ำเมื่อมองแสงแดดนอกหน้าต่างชุยหังรู้สึกว่าการออกจากที่นั่นแล้วกลับมากับหลูจื้อมันดีมากจริงๆ ไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นแค่ไม่กี่วันเหมือนมันยาวนานมากยังไงอย่างนั้น ความรู้สึกสับสนยุ่งเหยิงนั้นมีอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา ตั้งแต่เหตุการณ์ถูกเปิดโปงบนเวยป๋อออกมา เขาก็เหมือนกับปิดกั้นตัวเองแล้ว ไม่ได้สนใจเรื่องต่างๆบนอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป และยิ่งไม่อยากไปสนใจด้วยว่าเวยป๋อของตัวเองในตอนนี้กลายไปเป็นแบบไหนแล้ว ตอนนี้ชีวิตของเขาดีมาก เขาแค่ซึบซับสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็พอแล้ว ส่วนพวกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาพวกนั้นเขาไม่อยากไปสนใจเลยจริงๆอย่างไรก็ตามตั้งแต่ต้นจนจบต่างก็จะมีพวกคนน่าเบื่อบางพวกอยู่แล้ว ชีวิตของพวกเขาไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเป็นโดดเด่นยอดเยี่ยมได้จากการที่เคยไปมีส่วนร่วมในการเสียดสีหรือด่าทอ ดังนั้นเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเศร้าโศกหดหู่เพียงเพราะการที่มีคนพวกนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเมฆมากฟ้าครึ้มหรือตอนกลางคืน ในความเป็นจริงแล้วดวงอาทิตย์ยังคงอยู่เสมอ เพียงแค่เขามองไม่เห็นเท่านั้น เขาไม่อยากกลายเป็นตัวหมัดที่ถูกกักขังเอาไว้ในฝาแก้ว ควรจะพุ่งชนสัก 2-3 ครั้งแล้วเลิกกระโดด ชีวิตคนจำเป็นต้องเดินผ่านมันไปด้วยตัวเองอย่างมั่นคง ดังนั้นเส้นทางในอนาคตเขาจะไม่ซึมเศร้าอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากนั้นคงรู้สึกผิดต่อตัวเองและรู้สึกผิดต่อหลูจื้อ หลังรับประทานอาหารเสร็จเพราะไม่มีเรื่องอะไรที่สามารถทำได้ บวกกับเรื่องก่อนหน้านี้มันผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ชุยหังก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนพวกนั้นยังจะกำลังถล่มตัวเองอยู่อีกไหม เขาเปิดเวยป๋ออย่างระมัดระวังจากนั้นหายใจเข้าลึกๆแล้วเลื่อนดูข้อความที่ด่าทอตนเหล่านั้น ทว่าก็ยังเป็นด่าจำพวกนางชาเขียวไม่รู้จักแยกหญิงแยกชายไม่สมควรเป็นนักศึกษาอะไรทำนองนั้น ต่อมาเขาถึงนึกขึ้นได้ว่าตนได้ปิดฟังก์ชันแสดงความคิดเห็นเอาไว้ แต่ในข้อความส่วนตัวได้ปรากฏกลุ่มคนผู้ชอบธรรมขึ้นมามากมาย มีความสามารถทำได้ มีความสามารถนักก็อย่าสนใจความคิดเห็นสิ นายมันเป็นของหน้าไม่อายขยะสังคมจริงๆ เก่งจริงๆเลยเชียวรู้จักปิดกั้นซะด้วยที่แท้นายก็มียางอายอยู่นี่ หนุ่มน้อยสุดหล่อชอบเงินหรอมาหาลุงนี่มา คนแบบไหนมีหมดหลากหลายประเภทจริงๆ ชุยหังยิ่งดูก็ยิ่งโกรธแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ไร้กำลังเหมือนตอนที่เห็นเมื่อก่อนหน้านี้แล้ว ไอ้พวกงาช้างไม่งอกออกจากปากสุนัข 2 พวกนี้ตนไม่รู้สึกกลัวพวกเขาเลยสักนิดจริงๆ ก็แค่ด่าคนไม่ใช่หรอนึกว่าตนทำไม่ได้ เขาเริ่มโหมดการตอบกลับทีละคนไม่ว่าใครที่ส่งข้อความมาด่าเขาเป็นการส่วนตัวเขาจะด่ากลับไปให้หอมอดอ ตอนที่แม่แกคลอดแกออกมาช่องคลอดมันหดตัวหรือเปล่าจึงได้ทำให้บีบสมองของแกพังไปหมดถึงได้ยินเสียงลมก็ว่าเป็นฝนพวกเขาไม่ควรคลอดแกออกมาเลยจริงๆถึงได้เดือดร้อนทำให้พวกเขาต้องโดนด่าไปด้วยแกคิดว่าตัวเองเป็นอะไรบ้านแกถูกรถชนตายแล้วไม่มีที่ให้ระบายหรือไงถึงได้วิ่งมาทำท่าใหญ่โตกับฉันที่นี่ ส่วนพวกข้อความที่ส่งส่วนตัวมาด่าเขาว่าหน้าไม่อายนั้นเขาตอบกลับไปตรงๆว่าแกมียังอายแกมียังอายทั้งครอบครัวของแกมีหนังหน้าถึง2ชั้น ครอบครัวของแกเป็นพวกขายอวัยวะมนุษย์เพราะนอกจากหน้าแล้วอย่างอื่นก็ไม่เอาแล้วออกจากบ้านแกก็ไม่ต้องแต่งหน้าเพราะเปลี่ยนหน้าได้ตามใจชอบอยู่แล้ว 1. ผักหอมดอกหรือผักหอมบั่วมีส่วนช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและช่วยแก้อาการอักเสบบวมแดงต่างๆ 2. งาช้างไม่งอกออกจากปากสุนัขเป็นสุภาษิตคำพังเพยแปลว่าคนเลวพูดอะไรก็มีแต่เรื่องเลวๆหรือก็คืองาช้างไม่มีวันงอกออกจากปากสุ